คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 25 ครับผมมาแล้วก็ในเมื่อเกมเปิดผมก็รีบมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมมาช่วยกันฮะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ขอสัก100ไลค์และขอคนหนึ่ง sub พาช่องผมไปถึง 30,000 Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดก็รบกวนครับผมกดให้ผมด้วยนะครับมาฮะก็เดี๋ยวทีมแรกนะครับผมจะเป็นทีมที่เรารักนั่นเองนะครับผมถึงผมจะเพิ่งทำตำนานแมนยูไปแต่วันนี้ฮะผมก็จะมาทำแมนยูฤดูกาลล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ดูครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมใน Manager Career Mode ครับผม New Manager Let's go เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างผู้จัดการทีมแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ฮะทันเซอร์ของเราครับผม comeback อีกหนึ่งครั้งฮะแต่มาสไตล์ด้วยหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะครับผมภาคนี้บอกเลยว่าสามารถแต่งหน้าตาได้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็เอาฮะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมทีมแรกที่เราจะคุมนะครับผมก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองทีมที่เรารักนะครับผมมี transfer budget ให้158 ล้านนะครับผมที่เราจะซื้อนักเตะได้ในซีซั่นนี้นะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าฮะ let's go เอาละครับผมการตั้งค่านะครับผมก็เรื่องของความยากนะครับแน่นอนฮะ ultimate เลยครับเริ่มมาถึงก็เอาให้มันยับยับครับผมโดนกันไปนะครับผมแล้วก็จะมีการเปิดนะครับผมเรื่องการ scout เรื่องแผนอะไรต่างๆนะครับเรื่องการ transfer นะครับผมว่าเราจะ active หรือเปล่าก็ active ไปนะครับผมเราจะรับงานอะไรบ้างนะครับผมมีงานจากทีมชาติเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีEuropean Competition นะครับผมว่าเราจะเปิดหรือเปล่าด้วยนะครับมีการตั้งค่าหลายๆอย่างมากเนี่ย Financial Takeover ก็ยังเลือกได้นะครับว่าเราจะให้ทีมเรามีตังค์เท่าไหร่นะครับผมก็จะ disable ไปนะครับค่าเงินนี่เป็นยูโรเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบอร์ดนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่ามีการไล่ออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ว่าเราจะทำผลงานแย่แค่ไหนก็จะไม่ไล่ออกอะไรอย่างงี้นะครับผมมีการให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
เอาละครับคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพเมื่อกี้แล้วนะครับผมว่าแม่งเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ก็นี่ฮะพอเข้ามาเมนูก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมมีข่าวมีอะไรด้วยนะครับดูฮะนิวข่าวก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับผมเรามาดูกันครับว่ามีอะไรให้ปรับอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับน่าจะหลายอย่างแล้วมี task อะไรให้ทำเพียบเลยครับนี่ฮะมี training plan ด้วยครับเข้ามาดูตรงนี้ก่อนเลยละเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยมันจะให้เราเริ่มนะครับผมว่า จะให้เป็นแผนตรงเนี้ยแผนการฝึกซ้อมเนี่ยจะเน้นไปทางไหนเมื่อตอนค่าความเหนื่อยเท่าไหร่ เราจะเอา energy focus นะครับผมเมื่อค่าความเหนื่อยเนี่ยต่ำกว่า 60% แล้วก็ all of energy นะครับผมค่าความเหนื่อยประมาณ40 แล้วกัน ในส่วนของ performance นะครับผมจะเริ่มให้มันปรับตอนในช่วงperformance เนี่ยเมื่อค่าความคมเนี่ย ต่ำกว่าประมาณ 80 แล้วกันนะครับผมแล้วก็ all out of performance นะครับผมจะเอาให้มันตกลงมาตอนเหลือประมาณสัก 50 แล้วกันครับ พอมัน 50 ปุ๊บใช่ไหมมันก็เราจะใช้ all out performance เพื่อให้ค่าความคมเนี่ยกลับมานะครับส่วน performance focus นี่สัก 80 แล้วกันนะครับแล้วถ้าค่าความเหนื่อยลดเหลือ 60 ก็จะมาใช้ energy focus เอา แล้วก็ค่าความเหนื่อยเหลือ 40 จะมาใช้ไอ้นี่นะครับ all out of energy ให้มันปรับเองอัตโนมัตินะครับผม อันนี้ถือว่าง่ายขึ้นเยอะจากภาคที่แล้วว่าไม่ต้องมานั่งแบบว่าปรับทีละตัวเหมือนตอนนี้นะครับผมนี่ที่ต้องมานั่งแบบ change ไปเรื่อยๆนะครับผมเรามาอยู่กันตรงนี้เลยนะครับในส่วนของ squad นะครับอันนี้นี่บอกเลยว่าเราต้องปรับกันเยอะหน่อยครับ tactical preset อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปปรับกันนะครับว่าเราต้องการให้ทีมเราเล่นประมาณไหนนะครับแน่นอนครับผมเราเริ่มมานี่ผมมองว่าที่น่าจะเข้าที่สุดน่าจะเป็น Gegenpressing นะครับผมนี่ฮะกดก่อนเลยครับและ Team Management นะครับผมตอนนี้แผนที่ เราใช้อยู่เป็น 4-2-3-1 นะครับก็ไมนูนี่ผมเปลี่ยนออกแน่นอนครับผมเอามายืนคู่กับอูกาเต้บูโน่ไปกับตันแบบนี้ถูกแล้วครับผมในส่วนของแท็กติกครับคุณผู้ชมดูฮะอันนี้นี่จะเป็นการปรับอะไรแบบเยอะขึ้นเลยนะครับผม Player Role นี่เราจะสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะให้นักเตะคนเนี้ยให้เล่นแบบไหนนะครับนี่ฮะอย่างเซิร์กซีนะครับผม เราจะให้เลือกเป็นกองหน้าแบบ poacher ให้เล่นเป็น false nine หรือจะเล่นเป็น target forward ก็ได้นะครับผมนี่ฮะแต่เราให้เลือกเป็น poacher เหมือนที่เขาตั้งมาให้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนของบูโน่เฟอร์นัสนะครับผมก็จะเป็น playmaker 100%ครับผมดีมาคัสแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดนี่แน่นอนครับเราจะให้เขาเป็น inside forward ครับผมซึ่งเป็นตำแหน่งที่แรดฟอร์ดควรจะเล่นนะครับนี่ฮะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเพราะว่าปีกเนี่ยถ้าเป็นภาคเก่าๆเนี่ยมันจะวิ่งแต่ด้านข้างอันนี้เราเลือกได้เลยครับเป็น inside forward ครับแล้วก็อามัดครับอามัดแน่นอนเหมือนกันครับนักเตะแมนยูแม่ง inside forward หมดเลยครับคาเซมิโร่นี่คาเซมิโร่ผมจะให้เขาเป็นมิดฟิลด์สาย holding แล้วกันนะครับผมยืนอยู่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับโอกาเต้นะครับผมเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วกันครับคอยคุมอยู่ตรงกลางผมมองว่าไอตัวทางด้านของมาทาเดลิกเป็นบอลเป็น playing defender แล้วก็ทางด้านของมาร์ติเนสนะครับผมเป็น stopper เป็นตัววิ่งเข้าไปหยุดนะตัวชนแล้วก็ทางด้านของดาโลเป็น full เป็นวิงแบ็กอย่างนี้ดีแล้วนะครับผมมาสราอุยก็วิงแบ็กเหมือนกันครับสายบุก ส่วนโอดาน่านะครับผมนี่เลยแม่งชอบเล่น sweeper keeper ออกมาข้างหน้าเอาให้แม่งเลยครับ <laughs> ดูดิว่าจะออกมาเป็นยังไงครับเอาละครับคุณผู้ชมและเมนูใหม่นะครับก็จะเป็น Academy นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะสามารถดูได้นะครับว่า ทีม Academy เราเนี่ยมีใครเตะอะไรยังไงบ้างแล้วก็มี Youth Squad เนี่ยครับเราสามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะครับผมว่าตัวไหนที่มี potential มีอะไรน่าสนใจเราสามารถดึงขึ้นทีมใหญ่มาได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับนักเตะหน้าตาถึงจะเหมือนลิงก็เถอะแต่ละคนหน้าแม่งเหมือนลิงจังวะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมก่อนที่คุณผู้ชมจะให้ผมซื้อนักเตะคนไหนเข้ามานะครับผมก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมอยากดูใครเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ลองพิมพ์ไว้แล้วกันนะครับผมเห็นตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวก็จะซื้อเข้ามาแล้วกันนะครับนี่ฮะทางด้านขวานะคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับผมว่ามีนักเตะย้ายทีมนี่ครับผมจะมีฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับผมที่จะเป็นคนบอกว่ามีข่าวมีใครย้ายทีมมีอะไรบ้างนะครับผม Here we go นั่นเอง Here we go เอาละครับผมก็เดินทางกันมาถึงแล้วนะครับผมในศึก pre-season นั่นเองนะครับเราจะไปที่ไหนดีฮะที่เราอยากจะเจอแน่นอนครับนี่ฮะ European ดีกว่าเราอยากเจอเรอัลมาดริดแต่จะเจอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับไปฮะ accept เลยเอาละครับผมแล้วก็ได้ผลนะเกมแรกครับผมจะเจอกับเรอัลมาดริดในอีก 7 วันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะเล่นกันแค่เกมเดียวนะครับผมเพื่อดูว่าตัวเกมเป็นยังไงนะครับผม part แรกเราก็เปิดกันมาแบบนี้กันก่อนละกันนะครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมนักเตะของเราก็ใช้ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเลยละกันนะครับผมอยู่ที่สนามซิกแนลอีดูนาพาร์คนะครับผมบ้านของทางด้านของดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับแต่เรามาน่าจะมาเตะที่เยอรมันนั่นเองนะฮะแต่เจอกับมาดริดพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go ไปดูครับว่าเป็นยังไงฮะ เอาละครับคุณผู้ชม
Ushering in a new era at the club. Can he bring fresh ideas?
เกมแรกครับ
We're about to find out. Stay with us on EA TV.
เราต้องกดตรง X ค้างครับเพื่อดู Full Match Intro ครับไหนลอง ดูซิ
Hello everyone. Well, this can be a rainy part of Germany, and rain in store for us today here at the Signal Iduna Park.
นี่ครับ ภาคนี้กลับมา แล้วนะครับผม Full Match Intro ครับ
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
ภาคก่อนมันเอาออกไปครับผม มาดูครับ ว่านักเตะจะมีใครลงอะไรยังไงบ้าง
And we have pre-season group stage action coming right up for you.
อ้าวแม่งตัดอย่างนี้เลยเหรอ
It's Manchester United, and they take on...
What the fuck ไหลมาต่อที่อามัดเดียโล อามัดเจ้านี้จ่ายมาครับ บอลไหลมาต่อถึงโบโน่ เฟอร์นันส์ เอาละครับโบโน่เจ้านี้ดึงก่อนเลยครับไปครับตบเข้ากลางมาบอลมาที่อามัดเดียโล อามัดมองครับผมแล้วคืนมาก่อนเจ้านี้และไหลมาต่อมาสราอุยมาให้ที่ด้านบูโน่บูโน่เปิดมาเจ้านี้เซอร์ซี่โขกไม่ได้ครับโอ้โห โรดิโก้เจ้านี้ดึงมาแล้วครับแล้วไหลมาต่อที่บอลเบเด้ครับ บอลเบเด้เจ้านี้เอาไงครับมาแล้ว sprint มาต่อส้นขึ้นมาและเจ้านี้ตัดได้ครับผมมาร์ติเนสไปครับบอลมาที่มาร์ติเนสอีกทีมาร์ติเนสวิ่งมาแล้วครับผมเจ้านี้ก่อนจะแทงมาโอ้ยโดนเสียบ ด้านหลังเชี่ยจานไม่ฟาว
Interest in Casemiro ahead of today's game.
เอาผมแล้วบอลเบเด้มาแล้วบอลเบเด้มาแล้วเจ้านี้โอ้โหเดลิสครับผมมาดักไว้ได้ แลนฟอร์ดแทงมาต่อสวยครับบอลเจ้านี้มาที่ด้านบูโน่ฟนัสเซิร์กซีไหลมาต่อครับบอลเจ้านี้มาที่เดโกดาโลและดาโลเจ้านี้วิ่งเข้ากรอบมาแล้ววิ่งเข้ามาตบมาต่อยเพื่อนแล้วยิงลูกนี้เลยก็โอ้โห โอ้ยกูตัวเซฟไว้ได้ครับ มาถึงวินนี่
Junior.
แล้วครับผมและไหลมาแล้วจังหวะนี้ บอลมาถึงเอ็มบัปเป้ บัปเป้คืนมาครับผมบอลมาที่วินิซิอุสจูเนียร์และจังหวะนี้ตัดได้กับคาเซมิโร่ และได้ฟาวล์ผมฝั่งตรงข้าม
To Real Madrid.
เอาละครับผมและจังหวะนี้ฮะ เล่นยังไงเล่นสั้นนะจังหวะนี้แล้วบอลมาต่อที่ฟาเบ้โอ้โหแล้วเซฟได้ลูกนี้โดนซ้ำเรียบร้อยครับผม
Well, the goal
ล้ำหน้ารอดไปครับเชี่ยนึกว่าประตูแรกโดนซะแล้วครับ ล้ำหน้าไปจาน อุกาเต้เจ้านี้มองแล้วไปไงดีมองแล้วก็จ่ายขึ้นมาต่อครับบอลมาถึงด้านของดาโลดาโลสปรินต์มาครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ตบมาต่อที่โจซัวเซิร์กซีเซิร์กซีดึงม้วนมาก่อนแล้วไหลมาต่อที่อามัดเดียโลยิงติดครับไม่ได้ อามัดพลิกมาสวยครับผมไปครับ อามาสปรินต์มาด้วยความเร็วครับผมจังหวะนี้โจซัวเซิร์กซี่อยู่ตรงกลาง
And a really good
เซิร์กซี่เจ้านี้ยกบอลเรียกครับแล้วเปิดมาต่อที่เซิร์กซี่โอ้โหโดนผลักกระจายเลย
ball. No nonsense.
แล้วบอลย้อนกลับมาต่อเจ้านี้อามัดปั่นลูกนี้ก็ฉลับครับผมยังไม่ได้อะ ฟาเฟเด้มีเตาครับตบมาต่อที่คริยานเอ็มบัปเป้ และไหลมาต่อเจ้านี้ครับวินิซุสจูเนียร์วินิซุสเอาไงครับตัวนี้นี่ครับบังได้อยู่ และซ้ำลูกนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนจนได้ โอ้เอ็มบัปเป้เล่นกูก่อนแล้วครับผม โอ้โห โดนสิฮะ
Well, here it is
โอ้ยนี่ครับบอลจ่อยดูครับผม
His marker so easily.
จ่ายมาแล้วดูฮะเตะแล้วก็ฝนมันตกพอดีครับดูฮะตะข่ายน้ำกระจายแล้วเปี้ยงโอ้โห
He just keeps showing us what a top finisher he is.
ภาพถือว่าสวยขึ้น เยอะเลยครับ นี่ครับพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรครับโอ้โหน้ำกระจาย บอลมาที่นาแรดฟอร์ดครับจ่ายมาต่อดีโก้ดาโลจังหวะนี้เอาไงครับดึงมาได้ครับดึงมาก่อน
Needed to be a bit more
แล้วตบมาต่อจังหวะนี้ได้ครับบอลไหลมาตรงกลางบอลมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดตบมาเซิร์ฟสี่ยิงโอ้โหยิงลมไอ้เหี้ย บอลมาถึงจังหวะนี้ครับบอลมาที่อามัดเดียโลยิงลูกนี้ก็โอ้โหกูตัวเซฟได้ครับ
To deal with it.
บอลมาที่วอลเด้ จังหวะนี้บังบอลแล้วบอลไหลมาตรงกลางชัวอาร์เมนี่
What can Real do?
โอ้แล้วจังหวะนี้เล่นโคตรยากเลยครับผมเล่นโคตรยากเลยจังหวะนี้เอ็มบัปเป้มาอีกแล้วเอ็มบัปเป้มาอีกแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ย
What? What the fuck?
โอ้โห ตายแบบนี้ตาย
Well, as you can see, he's
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับดูฮะ
but he still had some work to do, and was very
โอ้โหยิงเป็น first person ให้ดูเลยโคตรเท่
in doubt.
นะครับบอลมาต่อที่ราคัสแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดดึงจากนี้แล้วไหลมาต่อครับบอลมาที่บูโน่ฟานันส์ บูโน่มองครับผมว่าใจใครได้แล้วก็ไหลลงมาข้างล่างสวยครับบอลมาที่หน้าของดาโลฮะ ดาโลดึงมาต่อที่ซัสซี่ยิงลูกนี้ก็เบาๆก็ไม่ได้ครับผม โอ้โห แล้วบอลแทงมาต่อเจ้านี้ครับบอลไหลมาที่หน้าของมาซาลุย เจ้านี้เห็นช่องเปิดเข้ามาต่อแล้วก็ไม่มีใครเอาได้อยู่ลูกนี้ยิงโอ้โหก็ติดครับ วินิซุสจังหวะนี้เอาไงครับวินิซุสสปินมาแล้ว แล้วตบเข้ามาตรงกลางครับบอลมาที่เอ็มบัปเป้ เจ้านี้ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้แฮตทริก ไอ้เชี่ยเละเลยครับผมเกมแรก เชี่ยเล่นยากมากครับ
Well, here it is again.
โอ้ยนี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับผมเขาหลุดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ดูฮะเอ็มบัปเป้ยิงโคตรคมครับผมเรียบร้อย
Wonderfully Strength he shows to hold off the defender and still get his shot away.
เชี่ยเอ๋ย
That's a really good finish.
บอลมาที่วินิซุสจูเนียร์
Good position from which to counter.
ไหลมาต่อครับจังหวะนี้ฟลอร์แมนดี้ แล้วมาถึงได้วินิซุสจูเนียร์ครับ คืนมาครับบอลมาที่แมนดี้เปิดข้ามมาต่อและโดนลูกนี้โอ้โหและโดนกูว่าและเรียบร้อยไอ้เหี้ย เชียบอดโคตรเก่งภาคนี้ครับ
He's asking questions about defence.
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very, very lucky.
เฮียบอทภาคนี้ แม่งเก่งจัดครับคุณผู้ชม
He makes a good initial save, but the ball comes off him, it bounced straight to him.
โอ้โห ดาโลตบมาต่อครับบอลมาที่โจชัวเซอร์ซี่ เซอร์ซี่เจ้าเนี้ยไงฮะดึงมาต่อบอลมาที่บูโน่บูโน่เอาไงต่อบูโน่ไอ้เหี้ยไม่มีใครวิ่งหาช่องเลยเหรอวะบอลมาที่เซอร์ซี่ แล้วเซอร์ซี่พลิกมาต่ออยู่แล้วก็ยันเสาแรกมันก็ไม่ได้ครับโอ้โห และก็หมดเวลาครับผมไอ้เหี้ยเกมแรกโดนถล่มไป 4-0 จากมาดริด
View is that United haven't picked up anything from this game.
โอ้เละและเอ็ม บัปเป้แฮตทริกครับผม
Oh dear, Derek, that was a worrying display.
โอ้เละกว่านี้ก็ขี้แล้ว
They were completely outplayed in almost every department. The coach has got a lot of work to do before the
เอาครับผมสถิติของเกมนี้ครับผมแมนยูครองบอลอยู่ที่ 49% นะมีโอกาสยิง 7 ครั้งแต่ไม่ได้ประตูเลยครับผมส่งสำเร็จ 95 ครั้ง tackle 26 ครั้งชนะไป 5 ครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ 90% ยิงแม่นยำ 57% ส่งแม่นยำอยู่ที่ 79% ครับผม โอ้ยเละเละ เอาละครับคุณผู้ชม part นี้เราก็เอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมคุณผู้ชมอยากให้ผมซื้อใครเข้ามาก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างนะครับผมว่าอยากให้ผมซื้อใครเดี๋ยวถ้าผมเห็นแล้วโอเคน่าสนใจก็เดี๋ยวผมจะซื้อเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับ gameplay ของ FC 25 ครับผม part แรกเปิดมาบอกเลยว่าโดนยิงยับฮะโดนไป4ลูกชิบหายใบป่วงกันหมดนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันใน part ต่อๆไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่า gameplay นี่ขออนุญาตไปเล่นให้มันแบบว่าเข้ามือก่อนครับหวังว่ามันจะดีขึ้นยังไงก็ฝากคุณผู้ชมมาก่อนจะจากกันไปครับรบกวนฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ